วันนี้จะพาทุกคนมาใส่ชุดจีน ถ่ายรูปเช็คอินมุมเด็ดที่จีจินเกาะย่านคลองสาน หลายคนอาจคุ้นตาเจดีย์จีนสูงตระหง่าน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ที่นี่เป็นทั้งศาสนสถานและที่ทำงานของสมาคมเผยแพร่คุณธรรมเต็กกาจีจินเกาะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงคนไทยเชื้อสายจีน ภายในเต็มไปด้วย แกะสลักลวดลายหินอ่อน สถาปัตยกรรมจีนสุดวิจิตรและลวดลายทองที่งดงามทุกมุม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำมุมชิคๆในจีนเกาะนะคะ ที่แรกก็คือที่นี่ค่ะ และตรงนี้นะคะคือมุมที่2ของที่จีนเกาะค่ะ และมุมที่3นะคะ คือตรงนี้ค่ะ และนี่นะคะคือมุมที่4ค่ะ
เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปหรืออยากแต่งชุดจีนมาสายแฟร์หน่อยๆ เพราะบอกเลยว่าทุกมุมคือมุมเด็ดทั้งใกล้และไกล ถ่ายตรงไหนก็ขึ้นกล้องสุดๆ